สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาทบทวนเนื้อหาวิชาภาษาไทย เพื่อใช้เตรียมตัวสอบโอเน็ตกัน ครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อวิชลดารอดแก้ว หรือว่าอาจารย์ชมพูนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนักเรียนทุกคนค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้จะเป็นสาระด้านการเขียนค่ะ ในสาระด้านการเขียนเราจะแบ่งเนื้อหากันเป็น2ครั้ง ครั้งนี้จะเป็นเรื่องของการย่อความและการเขียนงานสร้างสรรค์ ส่วนอีกครั้งหนึ่งจะเป็นเรื่องการเขียนเรียงความและการเขียนจดหมายค่ะ ถ้าพวกเราพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาที่ลงลึกเกี่ยวกับการเขียน เรามาทบทวนความหมายของการเขียนกันก่อนนะคะ นักเรียนคิดว่าการเขียนหมายถึงอะไร การเขียนสำคัญในชีวิตประจำวันเราอย่างไร แล้วถ้าไม่มีการสื่อสารด้วยการเขียนแล้วล่ะคะ เราจะเป็นอย่างไร การเขียนหมายถึงการถ่ายทอดสิ่งที่ผู้ส่งสารต้องการบอกแก่ผู้รับสารเป็นลายลักษณ์อักษร ประเภทของการเขียนแบ่งออกเป็น4ประเภทด้วยกัน ได้แก่ การเขียนเล่าเรื่อง การเขียนอธิบาย การเขียนบรรยาย และการเขียนโน้มน้าวค่ะ การเขียนแต่ละครั้งจำเป็นจะต้องมีมารยาทในการเขียน เหมือนกับการมีมารยาทในการเข้าสังคม เพราะการเขียนสามารถสะท้อนถึงความคิดและการแสดงออกของผู้ส่งสารได้ค่ะ มารยาทในการเขียนประกอบด้วย เขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย ใช้ภาษาให้ถูกต้องตามอักขระวิธีและกาลเทศะ โดยกาลเทศะที่ว่าประกอบด้วยบุคคล เวลา และสถานที่ เขียนในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่มีอคติ สุดท้ายแล้วการเขียนแต่ละครั้งจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้อง และอ้างอิงข้อมูลให้ถูกต้องด้วยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเขียน ต่อไปนี้เวลานักเรียนจะเขียนอะไร ต้องคำนึงถึงมารยาทในการเขียนด้วยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มเรียนเรื่องการย่อความและการเขียนงานสร้างสรรค์กันค่ะ การย่อความเป็นทักษะที่ต่อเนื่องมาจากการอ่านจับใจความสำคัญ การย่อความเป็นการเรียบเรียงใจความสำคัญและส่วนขยายมาสรุปเป็นภาษาของตนเอง การย่อความมีสองส่วนคือส่วนคำนำและส่วนเนื้อหา การย่อความนี้ในส่วนของคำนำพิจารณาจากประเภทของงานเขียน ส่วนในการย่อเนื้อหาจะใช้หลักการ 5WH1H ในการย่อความจะนิยมใช้สรรพนามบุรุษที่ 3 ในการเขียน ส่วนคำนำของการย่อความจำเป็นต้องเขียนตามรูปแบบ โดยพิจารณาตามประเภทของงานเขียน เช่น นิทาน นิยาย เรื่องสั้น บทความ สารคดี จดหมาย บทปกิณกคดี จากตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างการเขียนส่วนคำนำของการย่อความเรียงความ จะเห็นได้ว่าส่วนสำคัญจะมีเรื่องของประเภทงานเขียน มีเรื่อง มีเจ้าของงาน มีหนังสือ มีหน้า จากตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเป็นย่อความเรียงความเรื่องการรักษาหนังสือของส.พลายน้อย จากหนังสือนิทรรศการทวพ38 หน้า 155 ถึง 158 ความว่า ส่วนเนื้อเรื่องอาจใช้หลักการ 5WH1H มาช่วยในการย่อความ ในแง่ของการหาใจความสำคัญของแต่ละข้อความ 5WH1H ประกอบด้วย what ทำอะไร where ที่ไหน when เมื่อใด who ใคร why ทำไม และ how อย่างไรค่ะ จากตัวอย่างที่นักเรียนเห็นนี้เป็นตัวอย่างการหาใจความสำคัญด้วยหลักการ 5WH1H ค่ะ ในกรอบสีชมพูเป็นตัวอย่างตัวบทจากหนังสือละละนาเขียนโดยแวววันค่ะ เรื่องเป็นเรื่องของปลา เรื่องของไส้เดือน และเรื่องของเบ็ดค่ะ สงสารฉันบ้างเถิด ปลาร้องขึ้นเมื่อพบว่าเบ็ดเข้าไปเกี่ยวอยู่ในปากแล้ว ฉันยังเล็กอยู่เลย ข้ายังเล็กกว่าเจ้าเสียอีก ไส้เดือนร้องขึ้น แล้วเจ้าคิดสงสารฉันบ้างหรือเปล่า เบ็ดนิ่งเฉย ในส่วนลึกของหัวใจนั้น มันสงสารทั้งสองตัว จากตัวบทตรงนี้นะคะ ถ้าเราใช้หลักการ 5WH1H เข้ามาจับจะได้ดังนี้ค่ะ ใคร ใครในที่นี้คือ เบ็ด เบ็ดทำอะไร เบ็ดสงสารปลาและไส้เดือน เหตุเกิดขึ้นที่ไหน เหตุเกิดขึ้นที่แหล่งน้ำแห่งหนึ่ง เบ็ดสงสารปลาเมื่อไหร่ เมื่อเบ็ดเกี่ยวปากปลาและไส้เดือนอยู่ในปากปลาแล้ว เบ็ดทำอย่างไร เบ็ดสามารถทำอย่างไรได้คะ เบ็ดได้แต่นิ่งเฉย แต่ในใจนั้นมันกลับสงสารมาก ทำไมเบ็ดจึงสงสาร ทำไมเบ็ดจึงได้แต่นิ่งเฉย เพราะว่าเป็นหน้าที่ของเบ็ดที่จำเป็นจะต้องทำนั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างของการย่อความที่สมบูรณ์แล้ว จากที่เราทบทวนกันไปเบื้องต้นว่า การย่อความมีอยู่สองส่วนด้วยกัน คือ ส่วนคำนำและส่วนเนื้อหา ในส่วนของคำนำสามารถเขียนได้ดังนี้ ย่อความบทปกิณกคดีของแวววันจากหนังสือละละนาความว่า บทปกิณกคดีบทนี้กล่าวถึงความรู้สึกของคนกลาง ในฐานะผู้ต้องกระทำตามหน้าที่ และไม่อาจปฏิเสธหน้าที่นั้นไปได้ ในที่นี้เบ็ดอยู่ในฐานะคนกลางที่ต้องเป็นผู้ตัดสินชีวิตของปลากับไส้เดือน แต่เบ็ดต้องทำหน้าที่ แม้ว่าจะสงสารและฝืนความรู้สึกของตัวเองมากแค่ไหนก็ตาม จะเห็นได้ว่าหลักสำคัญของการย่อความคือการหาใจความสำคัญ เพื่อมาเรียบเรียงเป็นภาษาของตัวเอง นอกจากนี้นักเรียนยังต้องให้ความสำคัญกับประเภทของงานเขียนด้วย เพราะการเขียนคำนำของแต่ละงานเขียนจะไม่เหมือนกันค่ะ ลองทบทวนและฝึกฝนเรื่องการย่อความกันนะคะ จบเรื่องการย่อความแล้ว มาต่อกันที่เรื่องงานเขียนสร้างสรรค์กันค่ะ นักเรียนเข้าใจคำว่า งานเขียนสร้างสรรค์ว่าอย่างไรคะ อะไรคืองานเขียนสร้างสรรค์ ครูให้เวลาคิด 6 วินาทีค่ะ งานเขียนสร้างสรรค์ประกอบด้วยสองคำสำคัญได้แก่คำว่า สร้างสรรค์และจินตนาการ สร้างสรรค์หมายถึงทางที่ดี ทางที่มีประโยชน์ ส่วนจินตนาการนั้นถือเป็นหัวใจสำคัญที่บ่งบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องจริง แต่ต้องใช้ความคิด ใช้ประสบการณ์ในการเขียน แต่ไม่ใช่การรายงานข้อเท็จจริงแบบการเขียนข่าว เพราะฉะนั้น การเขียนสร้างสรรค์จึงเป็นงานที่เกิดจากการถ่ายทอดความรู้ ความคิด และจินตนาการออกมาในทางที่ดี ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ในทางให้ความรู้ ให้ข้อคิด หรือให้ความเพลิดเพลิน งานเขียนสร้างสรรค์จะมีองค์ประกอบด้านเนื้อหา รูปแบบ ภาษา และความมุ่งหมาย แต่ไม่จำเป็นต้องมีครบ มีเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ในส่วนของเนื้อหานั้น อาจนำมาจากเรื่องจริง แต่งขึ้นเอง หรือผสมผสานกันก็ได้ ส่วนของรูปแบบ งานเขียนสร้างสรรค์ไม่จำกัดรูปแบบ เพียงแต่ต้องสอดคล้องกับเนื้อหาและความมุ่งหมาย 3. ภาษา ไม่จำกัดระดับของภาษา แต่ต้องเหมาะสมกับองค์ประกอบอื่นๆ สุดท้ายคือความมุ่งหมาย เริ่มตั้งแต่สื่อความคิด ความรู้สึก ทัศนคติ ไปถึงการแสดงความคิดเห็น จนถึงขั้นการโน้มน้าวให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จากที่นักเรียนเห็นเป็นตัวอย่างงานเขียนสร้างสรรค์ งานเขียนสร้างสรรค์อาจเป็นการเขียนเล่าเรื่องต่างๆ นิทาน นิยาย คำขวัญ คำอวยพร คำโฆษณาต่างๆก็ได้ ดังตัวอย่างนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อได้ทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับการย่อความและการเขียนงานสร้างสรรค์ จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องที่เราเคยเรียนกันมาแล้ว ครูเชื่อว่าถ้าเราได้ทบทวนเราจะมีความมั่นใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้ากับการทบทวนเนื้อหาเรื่องการเขียนเรียงความและการเขียนจดหมาย สำหรับวันนี้ อาจารย์ชมพูขอสวัสดีค่ะ